รู้จักเรดไหมคะ เรดคือโครงการลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการทำลายป่า และทำให้ป่าเสื่อมโทรมในประเทศกำลังพัฒนาค่ะ โครงการเรดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศกำลังพัฒนาในด้านการอนุรักษ์ป่าไม้ โดยได้รับค่าใช้จ่ายจากประเทศที่พัฒนาแล้ว การจ่ายเงินนี้ขึ้นอยู่กับระดับคาร์บอนไดออกไซด์ที่สามารถป้องกันไม่ให้ปลดปล่อยกลับไปสู่ชั้นบรรยากาศ และจากปริมาณคาร์บอนที่ต้นไม้สามารถกักเก็บไว้ได้ค่ะ อย่างไรก็ตามยังมีประเทศที่ร่ำรวยหลายประเทศที่ต้องการค้าขายคาร์บอนจากโครงการป่าไม้เหล่านี้ เพื่อเป็นข้ออ้างในการที่จะใช้พลังงานฟอสซิลต่อไป แทนที่จะช่วยลดการปลดปล่อยการใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในประเทศของตัวเอง ทีนี้เรามาดูกันว่าเราชาวบ้านที่สากลเขาเรียกว่าชนเผ่าพื้นเมืองและชุมชนท้องถิ่นนั้น ได้รับผลกระทบจากโครงการเรดอย่างไร พวกเราชาวบ้านมีวิถีชีวิตอยู่และพึ่งพาอาศัยป่าและทรัพยากรธรรมชาติ จะโดนโครงการเรดนี้เข้ามาสร้างกฎเกณฑ์เกี่ยวกับสิ่งที่เราสามารถทำได้และทำไม่ได้ ในเขตป่าที่เราอยู่อาศัยกันมาเนิ่นนาน เช่นเขาจะมีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดเรื่องการทำไร่ การล่าสัตว์ การเก็บหาอาหารหรือยาสมุนไพร การตัดฟืน การเลี้ยงสัตว์ หรือการใช้ทรัพยากรอื่นๆในป่า มาตรการดังกล่าวจะทำให้รูปแบบการบริหารจัดการทรัพยากรที่ดีของชนเผ่าพื้นเมือง และชุมชนท้องถิ่นต่างๆบนโลกใบนี้อ่อนแอลง ดังนั้นหากสิทธิของชนเผ่าพื้นเมืองและชุมชนท้องถิ่นในด้านที่ดิน เขตแดน และทรัพยากร ไม่ได้รับการยอมรับอย่างชัดเจนแล้วแล้วก็ เมื่อโครงการเรดเข้ามา ก็อาจจะส่งผลกระทบที่รุนแรงต่อชาวบ้านได้ เช่นถูกอพยพหรือย้ายถิ่น ไม่มีที่ดินทำกิน และยากจนในที่สุด ในเมืองไทยของเราเองเร็วๆนี้มีชาวบ้านถูกคดีโลกร้อนกันไปแล้วค่ะ สืบเนื่องมาจากการประกาศเขตพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูผาแดงทับที่ทำกิน และที่อยู่อาศัยของชาวบ้าน จึงมีการรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรม แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือชาวบ้านห้วยระหงและห้วยกลทา ตำบลปากช่อง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่พากันไปเรียกร้องความเป็นธรรมจำนวน 16 รายนี้ ถูกเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูผาแดง แจ้งความดำเนินคดี และฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย โทษฐานที่ทำให้โลกร้อนค่ะ เมื่อชาวบ้านถูกประกาศเขตพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์ป่าทับพื้นที่ทำกินของตัวเอง หนำซ้ำยังถูกตั้งข้อกล่าวหาทำให้โลกร้อน จึงทำให้หลายคนมองประเด็นนี้ว่าเป็นการคุกคามและละเมิดสิทธิชุมชน แน่นอนประเด็นนี้จุดประกายให้เกิดการตื่นตัวของชุมชน เพื่อต่อสู้ยืนยันและพิสูจน์วิถีชีวิตที่ร่มเย็นของพวกเขา ผ่านการศึกษาระบบการผลิตและการศึกษาปริมาณคาร์บอนของต้นไม้ การปกคลุมผิวดิน การซึมของน้ำในดิน และอุณหภูมิเปรียบเทียบ ทีนี้เราลองมาดูกันนะคะว่าในการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากนักวิชาการด้านป่าไม้นั้น เขาคำนวณกันอย่างไร การทำให้ธาตุอาหารในดินสูญหายนั้น เขาคิดเป็นมูลค่า 4,064 บาทต่อไร่ต่อปี และการทำให้ดินไม่ดูดซับน้ำฝน เขาคิดค่าเสียหายมูลค่า 600 บาทต่อไร่ต่อปีค่ะ นอกจากนี้ยังมีการทำให้น้ำสูญเสียออกไปจากพื้นที่โดยการแผดเผาของดวงอาทิตย์ เขาคิดค่าเสียหายอีก 52,800 บาทต่อไร่ต่อปี นอกจากนี้ยังมีการทำให้ดินสูญหาย การทำให้อากาศร้อนมากขึ้น การทำให้ฝนตกน้อยลง และการทำลายป่าโดยตรงอีกด้วย ซึ่งโดยเฉลี่ยมูลค่าเสียหายทั้งหมดเป็นจำนวน 150,000 บาทต่อไร่ต่อปีค่ะ หากแต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปที่ชุมชนห้วยระหงและห้วยกนทาแล้ว จะเห็นว่าวิถีการเกษตรและการทำมาหากินของชุมชนสองแห่งนี้ ล้วนเป็นไปอย่างสมดุลและยั่งยืน การช่วยกันดูแลและรักษาป่าชุมชน ยังถือเป็นแหล่งสำคัญในการเก็บกักและดูดซับคาร์บอนอีกด้วย ดังนั้นการใช้อำนาจรัฐกล่าวหาชาวบ้านเช่นนี้จึงดูจะไม่เป็นธรรมนัก